รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปิดมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะที่วางอยู่ตรงหน้าดิฉันนั้นไม่ใช่อาหารจริงนะคะ รวมทั้งน้ำแก้วนี้ด้วยค่ะนี่ก็เป็นโมเดลอาหารที่ทำให้เหมือนอาหารจริงแล้วก็เหมือนมากๆนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะตามร้านค้าส่วนใหญ่ก็นิยมที่จะนำโมเดลอาหารไปตั้งโชว์หน้าร้าน เพราะว่าสมัยนี้นะคะทำโมเดลอาหารได้เหมือนของจริงอย่างมากค่ะไม่ว่าจะเป็นปลาราดพริกข้าวผัดสับปะรดนะคะที่มีเม็ดข้าวเนี่ยเรียงตัวเหมือนของจริงและดูน่ารับประทานมากค่ะ ธุรกิจโมเดลอาหารนั้นมีความน่าสนใจอย่างไร กว่าจะทำได้โมเดลอาหารเหล่านี้นั้น มีวิธีการอย่างไร และเจ้าของโมเดลอาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะเขาเริ่มต้นธุรกิจอย่างไร และจะต่อยอดธุรกิจนี้ไปอย่างไรนะคะ วันนี้พลาดไม่ได้ในรายการสถานีความคิดช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ขึ้นลงชั้นเดียวนะครับ ขึ้นบันไดดีกว่าใช้ลิฟต์นะครับผม
กรมธุรกิจพลังงานได้ออกสติ๊กเกอร์ไลน์ Mister Idea ประหยัดน้ำมันนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ในไลน์ต่างๆนี้ก็จะมีวิธีการในการประหยัดน้ำมัน ในไอเดียประหยัดน้ำมันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบหก แอคนะครับ แล้วก็แอคต่างๆนี้ก็จะสามารถทำให้ สังคมได้รับรู้วิธีการประหยัดน้ำมัน ซึ่งนอกจากมีไอเดียเกี่ยวกับการประหยัดน้ำมันแล้ว ก็ยังจะมีสติ๊กเกอร์ ต่างๆ ภาพต่างๆเป็นเรื่องของการสื่อสารไปสู่สังคม เป็นการพูดคุยกันนะครับ ลูกเล่นต่างๆ ออกไปสื่อที่น่ารักน่ารักนะครับ เพราะนั้นรีบมาดาวน์โหลดกันกันนะครับ
เราจะได้พบกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยนะฮะนี่ตัวน้อย
พบกับรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทน พลาดไม่ได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสททแห่งนี้ครับ
อ้าวแล้วทำไมตัวนี้วิ่งช้าไปเร็วๆ
ผมอยากรู้ว่าราคาน้ำมันเขาคิดกันยังไงอะครับ
ค่า เอ พี คืออะไรอะคะ
ทุกคำถามและความเคลื่อนไหวด้านพลังงาน ติดตามชมได้ในรายการพลังงานเพื่อชีวิต รายการที่จะทำให้เรื่องพลังงานใกล้ชิดกับชีวิตของเรามากขึ้น ยืนยันได้ด้วยรางวัล Thailand Energy Award สองพันสิบสอง สุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากล พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที
สวัสดีครับ ผมเจฟฟรีย์เบญจกุลวิวัฒน์ครับ คุณรู้จักคำว่าพอเพียงกันดีหรือยังครับ มาร่วมสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากความพอเพียงไปกับผมในรายการฟ้าปกดิน ทางสทททุกวันอาทิตย์สี่ทุ่ม มาทำความรู้จักคำว่าพอเพียงให้เพียงพอกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสุภาพนาคพงษ์พันธ์เจ้าของร้านไมค์ foodmodel ค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ ไม่ใช่อาหารจริงค่ะ แต่ว่าเป็นโมเดลอาหารซึ่งเป็นฝีมือของคุณไม้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณไม้คะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณไม้ค่ะ
ได้ครับ
คุณไม้คะโมเดลอาหารที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าของจริง แต่จริงๆมันคือโมเดลอาหารที่ทำเหมือนของจริงมากๆนะคะ
ครับ
ไม่ทราบทำมาจากอะไรคะคุณไม้
พวกโมเดลอาหารนี้ทำมาจากหลาย ๆ วัสดุนะครับ จะเป็นพวกเรซินบ้าง เป็นดินปั้น เป็นพาราฟีน เป็นยาง เป็นเจล
โอ้โห
เป็น พี ยู เป็นโฟม
โอ้ แล้วแต่อาหารแต่ละชนิดวัสดุต่างกันไหม หรือว่าส่วนประกอบก็คล้ายคลึงกัน
อ่าส่วนประกอบใหญ่ ๆ จะคล้าย ๆ กันครับ แต่ว่าจะมีพวกปลีกย่อยหรือมีอาหารบางอย่างที่ไม่สามารถเอาเอาเอาของอย่างมาทำให้เหมือนได้
อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนวัสดุ
อืมก็ดูว่าวัสดุไหนที่ควรจะเป็น texture ของอาหารประเภทไหน
ใช่ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ แล้วที่มาของการทำโมเดลอาหารไทยเนี่ยคุณไม้เริ่มยังไงคะ
ก็เอ่อผมผมเคยไปดูงานต่างประเทศบ่อยแล้วเผอิญไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
เห็นเขานั่งทำกันเยอะแยะทั้งหมู่บ้านเลยครับ
อืม
ก็ไปตอนนั้นไปดูงานด้วยก็ไปดูเขาว่าทำยังไงทำจากอะไรไปคุยกับเขา
ค่ะ และสนใจ
ก็ก็ก็สนใจ
หมายถึงคุณไม้มีอาชีพเป็นศิลปินมาก่อน เป็นนักปั้นหรือเป็นอะไรมาก่อน ถึงเห็นนะแล้วรู้สึกว่าแบบ เออชอบอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางคนก็ไปดูก็โอเคแค่ทึ่งเนอะ แต่นี่เราสนใจเอามาทำอ่ะ
ก็จริงๆแล้วถ้าถ้าเริ่มทีเดียวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นหรอกก็คือทำธนาคารแล้วก็ออกมาทำพวกธุรกิจส่วนตัวพวกทำปั้นของจิ๋วปั้นต้นไม้ปั้นอาหารอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ถูกส่งไปดูก็เลยเออเอ้ยมันก็คล้ายๆที่เราทำ
อืม เพราะฉะนั้นแต่ตอนนั้นเนี่ยเมืองไทยยังไม่ค่อยมีใครบุกเบิกเรื่องโมเดลอาหารใช่ไหมคะ นี่นานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ประมาณเจ็ดปีที่แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ตอนนั้นไม่ค่อยมีคนทำอะครับในบ้านเราอาจจะมีแต่น้อยมากครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณไม้เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดแล้ว
ใช่น่าจะใช่
<laughs> และจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ยเราคิดว่ามันน่าสนใจและมองตลาดในประเทศไทยว่ามันยังเป็นช่องว่างทางตลาดอยู่
<laughs> ใช่ครับก็คือมองว่าอ่าเรื่องของอาหารไทยกับคนไทยอ่ะค่อนข้างมีเยอะแล้วก็มีทั่วๆไปทั้งในเมืองไทยเองและในต่างประเทศเองจะมีร้านอาหารค่อนข้างเยอะมากครับแล้วก็เราก็เลยมองว่าประเทศไทยน่าจะทำพวกเนี้ยแล้วโชว์ได้เพราะคนไทยก็ชอบด้วยพวกงานฝีมือพวกอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
น่าจะเป็นไปได้ที่ทำแล้วให้มันเป็นตลาดใหญ่
อืม ก็เลยเรารู้สึกว่าอาหารไทยยังขาดไอ้พวกโมเดลอาหารแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้าของแบบโมเดลอาหารเลย
ใช่ใช่ครับ
อืม แล้วเขาทำมานานแล้วด้วย
เขาทำมาเกือบร้อยปีแล้ว
เกือบร้อยปี โอ้โห ในขณะที่เมืองไทยเราก็
ก็ไม่ถึงสิบปีมั้ง
ไม่ถึงสิบปีขนาดนั้น แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมในการ
ใช่มันคือเป็นการ
ใช้ชีวิต
เป็นการสื่อในเรื่องของอาหารว่าเป็นการเชิญชวนลูกค้ามากกว่าครับว่าจะใช้วิธีอะไรบางคนก็ใช้เป็นแค่รูปเมนูเป็นกระดาษเป็นอะไรธรรมดา
อืม อืมบางทีก็เอาของจริงไปตั้งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
หรือของจริงเนี่ยครับ ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้คือมันน่าจะเป็นอะไรที่เอ่อทำแล้วเวลาลูกค้าดูหรือชมอ่ะ
อืม
น่าจะสนใจมากกว่าที่เป็นกระดาษหรือเป็นของจริง
อืม แล้วก็เป็นช่องว่างที่เราคิดว่าน่าสนใจ แล้วทำไมถึงคิดว่าสามารถทำเป็นอาชีพได้ พอเห็นปั๊บแล้วเรารู้สึกว่า อื้อหือ จะต้องทำขาย ทำเป็นอาชีพได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่ที่ทำเพราะว่าเผอิญทำครั้งแรกก็ทำให้ประเทศญี่ปุ่นนะครับทำร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นก็เลยมองอ๋อขนาดร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นยังทำและในบ้านเรามีเยอะกว่าน่าจะทำนะก็เลยลอง
อ๋อ อืม อืม
มานั่งเริ่มต้นในเมืองไทยดีกว่า
เพราะประเทศญี่ปุ่นเขาก็ทำเฉพาะอาหารญี่ปุ่น
ใช่ใช่
อ๋อ แล้วเราก็เลยได้รับออเดอร์มาว่าเป็นอาหารไทย
อาหารไทย
ในประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าเขาก็นิยมเอาโมเดลไปโชว์
เขา ใช่ใช่เขาไม่เคยถนัดอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็เลยได้ออเดอร์อาหารไทยมา
ครับ
แต่วิธีการทำนี่ยากไหมคะ
แรกๆก็ยาก
คิดค้นเอง
คิดค้นเองเพราะว่าคือพวกนี้เรามันไม่มีโน้ตฮาวไม่มีโรงเรียนสอนไม่รู้จะไปถามใครเริ่มจากอะไร
อืม ไม่ได้ไปเรียนจากญี่ปุ่น
ไม่ได้เรียน <laughs> ก็แค่ดูครั้งนึงแล้วก็กลับมา
<chuckles> อ๋อ
ก็คือต้องมาเริ่มว่ามันควรใช้อะไรทำยังไงองค์ประกอบมันมีอะไรบ้างไปหาวัสดุที่ไหน
อืม อืม
มากกว่านี้มากกว่าที่เรารู้อย่างเงี้ยเราก็ต้องหาเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
อืม อืมโอ้โหเริ่มเริ่มเองเลยหาวัตถุดิบส่วนประกอบอะไรคิดสูตรเองว่าจะยังไงเลยเหรอคะ
ๆใช่ใช่ครับ
โอ้โหเริ่มต้นจากขนาดนั้นเลยเพราะไม่มีที่ไหนมีในประเทศไทยไม่มีใครสอน
ครับ ไม่มีหายาก ครับ
โอ้ค่ะแล้ววิธีการทำยากไหมคะ
ก็ไม่ยากมาก
อ่ะกว่าจะได้ขนาดนี้กว่าจะค้นพบสูตรเนี่ย
ก็ทำให้สวยยากแต่ทำทำแรกๆก็ไม่ยากครับ
ยากไหม อืมรู้แล้วว่ามันจะต้องประกอบอะไรแต่ทำให้ปราณีตให้มันเหมือนที่สุดเนี่ย
ใช่ ใช่เราก็ใช้ใช้เวลาลองผิดลองถูกอยู่หลายปี
มันยาก อืมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมเราจะมาดูกันค่ะว่าวิธีการทำโมเดลอาหารนั้นมีวิธีการทำอย่างไรที่คุณไม้บอกว่าไม่ยากแต่จะยากหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ก็หมั่นศึกษาหาทางลัดกันเอาไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องเดินทางนานๆ แล้วก็ไม่ต้องเจอปัญหาการจราจรนะครับ แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงาน แล้วก็ไม่เครียดอีกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเจฟฟรีย์เบญจกุลวิวัฒน์ครับ คุณรู้จักคำว่าพอเพียงกันดีหรือยังครับ มาร่วมสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากความพอเพียงไปกับผมในรายการฟ้าปกดิน ทางสทททุกวันอาทิตย์สี่ทุ่ม มาทำความรู้จักคำว่าพอเพียงให้เพียงพอกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
เราจะได้พบกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยนะฮะนี่ตัวน้อย
พบกับรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทน พลาดไม่ได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสททแห่งนี้ครับ
อ้าวแล้วทำไมตัวนี้วิ่งช้าไปเร็วๆ
ผมอยากรู้ว่าราคาน้ำมันเขาคิดกันยังไงอะครับ
ค่า เอฟ พี คืออะไรอะคะ
ทุกคำถามและความเคลื่อนไหวด้านพลังงาน ติดตามชมได้ในรายการพลังงานเพื่อชีวิต รายการที่จะทำให้เรื่องพลังงานใกล้ชิดกับชีวิตของเรามากขึ้น ยืนยันได้ด้วยรางวัล Thailand Energy Award สองพันสิบสอง สุดยอดรางวัลด้านพลังงานไทยระดับสากล พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที
คันน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีมันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
ก็สาเหตุที่ไม่ใช้โมเดลอาหารก็เพราะว่าตู้มันเต็มอะค่ะ ที่มันแคบแล้วก็ลูกชิ้นอะไรก็เยอะมากเลย ใส่ใส่ยังไงก็ใส่ไม่หมดอะตู้มันเล็ก <laughs> ใจจริงใจจริงแล้วอยากใช้อยู่เพราะว่ามันน่ากินไงใจจริงอยากใช้อยู่ เพราะมันดูสะอาดน่ากินอะไรอย่างเงี้ยสำหรับการใช้โมเดลอาหารเนี่ย ถ้าเกิดเอาไว้นานแล้วอย่างเงี้ย มันก็ไม่เสียใช่ป่ะ มันก็เพื่อความสวยงามมันก็ใช้แล้วก็ดีค่ะ ก็คิดว่า แต่ว่าที่เรามันแคบ ที่เรามันน้อย ถ้าเป็นร้านใหญ่ ๆ ก็โอเคอยู่ ต้นทุนก็พอๆกันนะคะต้นทุนพอกัน ไม่แตกต่างกันมาก
ก็ดีนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาลูกค้าเขาเดินมาเขาก็เอ๊ะนี่ไก่จริงไก่ปลอม วันหนึ่งมีลูกค้าวิ่งมาแต่เช้าเลยเจ็ดโมงมาถามมาบอกเอ้ยน้องพี่ขอซื้อไก่ไปไหว้เจ้าตัวหนึ่งรีบเลยนะเราก็งงนึกว่าเอ๊ะลูกค้าเล่นมุกหรือเปล่าบอกพี่ไก่ปลอมนะเขารีบวิ่งไปเลยเพราะเขารีบมากค่ะก็ดีอะเรียกร้องความสนใจลูกค้าบางทีลูกค้าก็ไม่รู้ว่ามันคือไก่ปลอมแต่พอเขามาดูใกล้ๆก็เอ้ยมันไก่ปลอมนี่นาเพราะมันเหมือนจริงมากค่ะ ก็ใช้ไก่ที่เป็นโมเดลดีกว่านะคะเพราะว่าไก่จริงเนี่ยถ้าแขวนไว้บางครั้งมันอาจจะมีกลิ่นเหม็นแล้วถ้าเกิดมันเหลือแล้วเราเอาไปเก็บเนี่ยวันรุ่งขึ้นมามันก็จะไม่สดแต่ถ้าไก่ปลอมเนี่ยเรามาแขวนเราก็แขวนไว้อย่างเงี้ยหรือไม่ก็จะเก็บก็เก็บไว้ก็ได้ถ้ากลัวหายแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่หายค่ะเพราะว่าเราเก็บเข้าไว้ในร้านมันดีกว่าตรงเนี้ยค่ะไม่ต้องมาคอยภาวะพะวงว่าเอ้ยมันจะเสียหรือเปล่า ก็ไก่โมเดลมันจะ save cost นะคะเพราะว่าตัวหนึ่งมันพันหนึ่งสามตัวก็สามพันมันก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตแต่ถ้าเกิดเป็นไก่จริงเนี่ยเราก็ต้องมันมาแขวนทุกวันวันไหนขายไม่หมดเอาไปแช่ตู้ไว้มันก็อาจจะเป็นไก่แบบไก่ค้างคืนไก่ไม่ดีเราก็ไม่กล้ามาขายลูกค้าตัวนึงก็เป็นเกือบเกือบพันเหมือนกันนะถ้าเป็นไก่ไก่ไก่จริงอะค่ะเพราะนั้นไก่โมเดลมันน่าจะดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมครับ จากเสียงของผู้ใช้โมเดลอาหารก็พอจะยืนยันได้ว่าอาหารปลอมหรือโมเดลอาหารนี้สามารถดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้ไม่น้อยเลย มาถึงตอนนี้เรามาดูกันต่อว่ากว่าจะทำโมเดลอาหารนั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้างดีกว่าครับ สำหรับธุรกิจโมเดลอาหารที่มีขนาดใหญ่แล้วนั้น ก็จะมีการเตรียมทำสต็อกของชิ้นส่วนอาหารไว้ก่อนครับ เหมือนเป็นร้านอาหารที่เตรียมวัตถุดิบอาหารไว้ปรุงตามลูกค้าสั่งนั่นเอง ขั้นตอนแรกเลยก็จะต้องทำบล็อกหล่อวัตถุดิบเหล่านี้ขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวานหรือผลไม้ จากนั้นก็จะนำไปตกแต่งพ่นสี ตกแต่งรายละเอียดต่างๆครับ จัดวางให้เข้าชุด จากนั้นจึงจัดชุดแพ็คส่งลูกค้าอีกที เราลองมาดูว่าถ้าจะทำก๋วยจั๊บสักหนึ่งชามจะทำอย่างไร หลังจากดูแบบแล้ว ขั้นแรกก็เตรียมนวดดินกันก่อนครับ นวดดินเสร็จแล้วก็นำไปรีดเส้น เพื่อมาม้วนเส้นก๋วยจั๊บ ก่อนหน้าจะลงเส้น เราก็ลงดินอัดเป็นฐานที่ตัวถ้วยกันก่อน จากนั้นค่อยๆวางเส้นลงไป และนำวัตถุดิบต่างๆตามแบบมาเตรียมจัดวาง สำหรับชิ้นที่ยังไม่ได้ตกแต่งให้เหมือน เราก็มาเริ่มลงสีตามแบบ เช่น เครื่องใน เนื้อหมู และหมูกรอบ นำมาตากพักให้แห้งสักครู่ แล้วมาจัดวางต่อครับ เมื่อวัตถุดิบพร้อมเราก็เริ่มตกแต่งและวางเรียงลงไปครับ และมาถึงขั้นตอนสุดท้าย เตรียมน้ำเรซินผสมสีที่ต้องการ ผสมกับตัวเร่งปฏิกิริยา ค่อยๆราดลงไป เพื่อเป็นน้ำก๋วยจั๊บ และกาวเชื่อมวัตถุดิบให้ยึดติดกันครับ จากนั้นทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็จะเสร็จเรียบร้อย ได้ก๋วยจั๊บมาหนึ่งชามแล้วครับ
กลับมาสนทนากันต่อนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้เห็นการสาธิตทำโมเดลอาหารไปแล้วนะคะ จริงแล้วรายได้ของโมเดลอาหารเนี่ยรายได้ดีไหมคะสำหรับนักทำโมเดลอาหารเนี่ย
ก็ก็รายได้ดีครับ
อืมแล้วคู่แข่งเยอะไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยเยอะมากครับ
อืมหมายถึงว่าประเทศไทยยังไม่ค่อยมีคนมาทำแบบนี้เท่าไหร่เพราะ
เพราะว่าอาจจะลำบากใจ
ลำบากใจคือมันยากเหรอดูดู
คือมันมันไม่ได้ยากครับมันหลักการทำก็คล้ายๆงานศิลป์ทั่วไปแต่ว่า
อืม
คือเอาใจให้ถูกใจคนยาก
อ๋อหมายถึงว่ากว่าจะถูกใจเจ้าของที่มาสั่งทำเนี่ยโอ้ยากคือแบบสียังไม่เหมือนอยากจะได้ดีกว่านี้หน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่คนไทยละเอียด
โอ้ละเอียดจู้จี้อะไรอย่างนี้
ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วละอาหารที่พัฒนาเนี่ยอย่างที่ที่เราเห็นเนี่ยค่ะข้าวเนี่ยทำให้เป็นเม็ดได้อย่างนี้เหรออันนี้คือมีการพัฒนามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือพัฒนาอย่างเนี้ยญี่ปุ่นเขาก็เพิ่งทำได้ไม่กี่ปีนะครับ
อืม
ผมก็ไปดูก็เออเออเขาทำได้เราเราต้องหาวิธีทำให้เหมือนเขา
อืมคือตอนนี้ข้าวนี่เหมือนเป็นเม็ดจริงๆเลยเป็นเม็ดๆเลยอ๋อหยิบขึ้นมาได้อย่างนี้เลยค่ะแต่ก่อนนี้มันไม่ได้เป็นขนาดนี้
เป็นเม็ดๆใช่ใช่หยิบขึ้นมา มันจะเป็นก้อนเดียวกัน
อ๋อเป็นก้อนเดียวกันเพราะฉะนั้นข้าวอะไรอย่างข้าวผัดอย่างเงี้ยก็ดูเป็นเม็ดได้เลยอ๋อแล้วก็อะไรที่ขายดีคะ
ใช่ใช่ ครับ ก็ส่วนใหญ่อาหารไทยก็จะเป็นพวกต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมต้มยำกุ้ง
ครับใช้กันเกือบทุกร้าน
นี่เทมปุระก็ทำเหมือนกันอันนี้ไปเยอะญี่ปุ่นเลยไหมคะเนี่ยเหมือนมากเลย
ใช่อันนี้ก็ใกล้เคียงแหละก็จะเป็นนิ่ม
อืม ค่ะแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าในเมืองไทยหรือลูกค้าอาหารไทยในต่างประเทศ
ๆอ่าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าในเมืองไทยเป็นหลักอะครับแล้วก็มีร้านอาหารไทยในต่างประเทศบ้างหลัง
แล้วความนิยมที่จะใช้โมเดลอาหารมา present อาหารจริงๆเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนตอนนี้มันมีขึ้นมากขึ้นไหมคะ
ๆมีมากขึ้นนะครับเพราะว่าคือแต่เดิมจริงอาจจะมีคนสนใจเยอะแต่คือเขาอาจจะหาที่ทำไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
พอเขารู้ว่าเออพอมีคนไทยทำได้ไม่ต้องไปซื้อถึงญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
คนก็เริ่มทยอยมาสั่งทำหลังๆก็มากมากครับ
มากขึ้น ค่ะลูกน้องคุณไม้เนี่ยที่มาทำโมเดลอาหารเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษต้องโหใจเย็นมีศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเป็นศิลปินหรืออะไรที่จะต้องมาทำโมเดลอาหารให้มันเหมือนขนาดเนี้ยค่ะ
ก็จริงๆไม่ไม่ได้มีอะไรมากครับขอขอให้มีใจรักแล้วก็ช่างสังเกตนะครับ
ค่ะ
คือแต่ละคนเขาไม่ได้ทำหมดนะครับคือหมายว่าเขาจะทำเป็นแผนกแผนกของเขา
อืม เป็นขั้นตอนเป็นอืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนก็จะโฟกัสไม่ไม่ได้เยอะมากครับ
อืมแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราดูสมมุติว่าจะเอาอาหารมาให้คุณไม้ทำอย่างหนึ่งเนี่ยคุณไม้ต้องทำยังไงแกะแบบออกมาต้องเริ่มต้นที่คุณไม้ใช่ไหมหมายถึงว่าถ้าอาหารใหม่ที่เรายังไม่เคยทำอ่ะเอาของจริงมาให้ดู
อ๋อ ก็ก็ไม่ต้องครับเขาก็จะมีแผนกที่ที่ฝ่ายผลิตเขาก็จะอ๋อแบบนี้มาต้องไปเริ่มทำบล็อกทำพิมพ์แล้วก็ไปลองหล่อทำสีลองปั้นอะไรดูครับเขาก็จะจะรู้กันอยู่แล้ว
อืม อืม
เป็น step step ไปถ้าแต่ถ้าเกิดของอะไรที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยก็คือมันจริงๆมีอะไรอยู่แล้วครับมาประกอบประกอบทาสีแล้วก็ลงน้ำอะไรก็เสร็จ
อืม อืม อ๋อสมมุติว่าสั่งผัดผักจานหนึ่งเนี่ยกุ้งสำเร็จก็มีอยู่แล้ว
ครับ มีกุ้งมีผักเยอะ
ผักก็มีอยู่แล้วคือมีทุกอย่างเป็นสำเร็จแล้วอ๋อเหมือนครัวแล้วก็มาประกอบกันให้มันเป็นอาหารขึ้นมาเท่านั้นเอง
เหมือนครัว ครับทำสีให้เหมือนกับเขาให้นะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็ดูไม่ยากเนาะ
ดูไม่ยากครับ
แต่ว่ามันทำให้สีเหมือนเนี่ย
ใช่ใช่เขาจะเก่งเรื่องการทำสีให้เหมือนกับ
อืม
กับรูปจริงๆเราทำจากแค่รูปเอง
อืมมีอาหารอะไรที่ทำไม่ได้ไหม
ไม่ค่อยมีหรอกครับ
โอ้โห พูดถึงว่ามันก็เป็นอะไรที่ต้องพัฒนาต่อยอดกันไป นอกจากนี้คุณไม้คิดว่าคุณไม้จะต่อยอดโมเดลอาหารเนี่ยไปยังไงบ้างคะในธุรกิจนี้
ก็จริงๆแล้วตั้งใจทำหลักๆคือเป็นพวกสื่อการสอนกับพวก souvenir ของที่ระลึกมากกว่าครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตลาดมันจะไปเรื่อยๆของมันอยู่แล้ว
อืมคืออันนี้ตลาดนี้มันก็คือมาอยู่ตัวละทีนี้เราจะไปขยายเป็น
ครับ
souvenir
ครับ
อย่างเช่นอันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็อย่างเป็นพวกอย่างเงี้ยครับ จริงๆมันจะมีกล่องใส่เลยครับเป็นของที่ระลึกเอาไว้ขายพวกชาวต่างชาติอะไรครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็เป็น souvenir ของอาหารไปใช่ไหมคะแล้วถ้าเปิดเสรีอาเซียนนะมันจะเป็นโอกาสของเราไหม
ครับ ครับ ก็ก็ทุกวันนี้เราก็ทำพวกอย่างพวกนี้ก็ใช่ครับเป็นอาหารอาเซียนหมดแล้วครับ
นี่ยังมองตอนแรกนึกว่าแป้งเปียก
ใช่ใช่อันนี้เป็นอาหารของอาเซียนทำเอาไว้อ่าขายพวกโรงเรียนในในเมืองไทยค่อนข้างเดี๋ยวนี้เขาใช้กันเยอะจะมีห้องสมุดอาเซียนนะครับ
อืม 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 อืมก็เป็นสื่อการสอนอันหนึ่งเหมือนกันค่ะและการเข้ามาทำในพวกชิ้นส่วนอวัยวะเนี่ยมันเป็นการต่อยอดธุรกิจหรือว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเรามองยังไง
ใช่ ครับ ก็มันเป็นเรื่องบังเอิญด้วยครับเพราะว่าแต่เดิมเราทำอาหารที่ใช้สื่อการสอนในโรงพยาบาลเขาเรียกอาหารแลกเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ อืม
ว่ากินข้าวได้แค่นี้ไปแลกกับแป้งได้แค่นี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วที่ทางคุณหมอหรืออาจารย์ต่างๆก็บอกเอ๊ะทำไมไม่ลองทำพวกอวัยวะดูคือแต่ทำเราจะโฟกัสเฉพาะอวัยวะที่เกี่ยวกับโรคว่าเป็นมะเร็งที่ลำไส้มะเร็งผิวหนังอะไรแค่นี้นะครับ
อืม อืมอืมก็ทำเป็นอวัยวะแต่ตอนนี้หลักๆก็คือยังเป็นโมเดลอาหารทั่วไปอยู่แล้วก็เริ่มมา
ใช่ครับ
souvenir กับอวัยวะ
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าตลาดไหนมันจะดีขึ้นหรือว่าเราจะไปพร้อมๆกันหมด
ก็น่าคือตอนนี้อ่าโมเดลอาหารคนเริ่มรู้จักต่อไปก็น่าจะเป็นพวกสื่อการสอนกับพวก souvenir เนี่ยนะครับเพราะว่าถือว่าใหม่มากในเมืองไทยไม่มีใครทำ
อืม อืมแล้วคู่แข่งเนี่ยมีเยอะไหมคะ
ไม่เยอะประมาณสี่ห้าคน
ในตลาดเมืองไทย
ในเมืองไทย้
โอ แล้วคิดว่าถ้าโอกาสมันมีมากขึ้นเนี่ยจะมีคู่แข่งมากขึ้นไหมแต่คงตามคุณไม้ไม่ทันแล้วล่ะ
ก็ก็คือ ก็คือคงมีครับแต่ว่าเราเราจะทำหลายๆอย่างคือเราจะมี Product เพิ่มขึ้นแล้วเรามีของเราเองจะมี research ต่างๆวัสดุอุปกรณ์เรา research วิจัยค่อนข้างเยอะครับ
อืมเพราะฉะนั้น
ครับ
เราส่งไปต่างประเทศไหมคะ
ก็ก็มีครับร้านอาหารไทยในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศรอบๆข้างเราก็ค่อนข้างเยอะแหละครับ
อืมพูดถึงโมเดลอาหารแบบนี้มันเอ่อทำให้ประโยชน์ในทัศนะของคุณไม้เนี่ยว่าถ้าการมีโมเดลอาหารไปโชว์หรือว่ามีการพัฒนาต่อยอดไอ้พวกเนี้ยมันมีประโยชน์ในแง่อื่นยังไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆมันสามารถไปใช้อย่างอื่นครับไม่ใช่แค่แค่ในวงการร้านอาหารบางทีผมทำกับพิพิธภัณฑ์ในเมืองไทยก็เยอะ
อืม
โรงเรียนโรงพยาบาลหรือสื่อโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างบางทีอาจจะประยุกต์เป็นของใช้ไปเลยก็ได้
อืม อืมค่ะที่เราเห็นทั่วไปก็จะเป็นพวกผลไม้ทั่วไปอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นประจำอยู่แล้วแต่อันนี้คือมันนั่นเคยมีใครคิดว่าเป็นของจริงบ้างไหมเยอะเลย
ครับ ใช่ ครับ ก็ก็อาจจะมีถ้าดูดูห่างๆอาจจะจะใกล้เคียง
เหมือนเลยมากเลยเนาะ เนี่ยอย่างน้ำแข็งอันเนี้ยเหมือนเหมือนของจริงเหมือนกันตอนนี้อะไรขายดีสุดคะ
ส่วนใหญ่ในเมืองไทยก็จะเป็นไม่ครับก็ก็เครื่องดื่มก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเป็ดไก่หมูกรอบหมูแดงลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะ
เครื่องดื่มไหม อ๋อโชว์ตามร้านลูกชิ้นหมูแดงข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อก็เอานิยมเอาโมเดลนี้ไปโชว์แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ามันเก็บไว้ได้นานแล้วมันไม่เน่าไม่เสียบ้านเราอากาศร้อนเนี่ยครับ
แล้วมันอยู่ได้นานแค่ไหนคะ
ก็เป็นเป็นปีๆนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็อาจจะเปลี่ยนกันทุกปีมีการรักษากันอะไรอย่างนี้อย่างดีใช่ไหมคะค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่เราไม่ค่อยใครจะเคยเห็นและเราก็ไม่รู้ว่าจะมีนักออกแบบโมเดลอาหารที่เหมือนจริงได้ขนาดนี้ในเมืองไทยนะคะวันนี้ค่ะต้องขอบคุณคุณไมค์ค่ะคุณสุภาพนาคพงษ์พันธ์เจ้าของร้านไมค์
ใช่ใช่ ครับ
foodmodel ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดแล้วค่ะดิฉันสุญญานุ่นพันธ์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ